สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ องค์กรก็ต้องการฝึกอบรมพนักงาน แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่สามารถที่จะรวมตัวพนักงานให้มาอบรมพร้อมกันได้ ร้านค้าหลายร้านนะคะ ก็ต้องปิดตัวลง หรือบางร้านนะคะ ก็ต้องหากลยุทธ์ในเรื่องของการขายรูปแบบใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็น Delivery หรือว่า Take Home ผู้ประกอบการหลายท่านเลยค่ะ ก็ต้องปวดหัวค่ะกับยอดที่ตก แต่ค่าใช้จ่ายค่ะ ยังคงดำเนินเหมือนเดิม แต่ที่สำคัญพนักงานว่างงานมากขึ้นใช่ไหมคะ ทำไมเราไม่ใช้ช่วงเวลานี้มาพัฒนาศักยภาพของพนักงานของคุณกันล่ะคะ H and G Thailand สถาบันฝึกอบรมด้านงานบริการอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น เราได้พัฒนาแพลตฟอร์มรูปแบบการเรียนรู้แบบออนไลน์ แค่คุณมีมือถือ คุณก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ เราพัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ที่มีชื่อว่า H and G Learning ภายใต้คอนเซปต์ Learn Well Work Well ทำไมต้องเป็น H and G Learning ดียังไงคะ ช่วยคุณแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างคะ แน่นอนค่ะ H and G Learning ช่วยคุณประหยัดเวลา คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลาด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องหาสถานที่ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ ที่สำคัญนะคะ ลดต้นทุนในเรื่องของการพิมพ์เอกสาร ไม่ต้องหาที่พิมพ์เอกสารให้ยุ่งยากใจค่ะ รองรับได้ถึง สาม ภาษา ที่สำคัญ สามารถใช้งานได้ทุก device นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าแล็ปท็อปค่ะ
เรามีมากกว่า หนึ่งร้อย หลักสูตรให้เลือกเรียน คัดสรรมาเฉพาะเคล็ดลับดีๆ เพิ่มทักษะงานด้านบริการ ผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆ เข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้ทันที พร้อมแบบทดสอบหลังเรียน ให้คุณได้ทบทวนความรู้และความเข้าใจของเนื้อหา
นอกจากวิดีโอการเรียนรู้ของ H and G Learning คุณยังสามารถจะอัปโหลดวิดีโอคอนเทนต์ของคุณเองได้อย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ รวมทั้งถ้าคุณต้องการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือจัดทำ manual ในรูปแบบ อีบุ๊ก และวิดีโอ H and G ช่วยคุณได้ค่ะ
ไม่ต้องวุ่นวายกับการจัดการระบบหลังบ้าน คุณสามารถเช็คประวัติการเรียน การสอบ และสามารถตั้งค่าแสดงเนื้อหาให้เหมาะกับผู้เรียนได้ ไม่ต้องง้อไอทีค่ะ
หรือการอัปเดตต่างๆ การแชร์ข้อมูลให้พนักงานรับรู้ได้ทันที ผ่านระบบ Talkboard คุณสามารถทำได้อย่างง่ายดายค่ะ เรียนออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มดีๆ แบบนี้ เพียง สามพัน บาทเท่านั้น คุณสามารถใช้งานได้ถึง ยี่สิบ ไอ ดี คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มสุดๆไปเลย H and G Learning ขอมอบสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่สนใจ และต้องการที่จะพัฒนาพนักงาน แม้อยู่ในช่วงวิกฤตแบบนี้ เราให้ใช้ฟรีไปเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ